สนดอกแรกป่าสนพี่น้อง อันมีคนมาเก็บย่างผ่านอยู่เลย ใช่ จ้า ดอกหนึ่ง ป่าสนเนี่ยนะ คนย่างผ่านไปแล้ว โอ้ย โดนแทะค่ะพี่น้องค่ะ ดอกที่สี่ เดี๋ยวมาตัดขาจ้ะ หาป่าสน มันใส่ถุงมือเลย จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ได้ปะเนี่ย ความขาของนาง ให้ตัดขาพร้อมกัน ขนม มีดอกหนึ่ง หันหลังมาเห็นปะ ได้อยู่ ได้อยู่ งามอยู่จ้ะ สิเบิ่งดีๆ ยังบ่ทันตัดขาให้เบิ่งเลย จ้ะ นางกำลังสิมุดดินขึ้น อ้อย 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 แม่บ่แน่ใจคือใด เอาเกิบเขี่ยเบิ่ง โอเค เดี๋ยวสิไปตัดขานะจ๊ะ พี่น้อง อีแม่หนาว เอาเสื้อมาตัวเดียวหนึ่ง เสื้อแขนยาว นึกว่าสิบ่ลมปานนี้นะ เขาบอกว่า 20 องศา ก็เลยเอาเสื้อมาหน่อยๆ สุดท้ายหนาวนะคะ ป่าสนข้างบน มันอยู่ข้างบนจ้ะ มันบ่ได้อยู่ข้างล่างคือบ้านนี่แม่นะ มันก็ได้ลมกว่า มันอยู่สูงกว่า ประมาณ 800 เมตร สูงกว่าอยู่บ้าน ลมมากเลยค่ะข้างบน โอเค ก็ได้อยู่หรอก คิดว่านางสิบ่หนาวปานนี้ว่ะ แต่ว่าบ่มีหนอนเด้ มีแต่ โอเค ดูความขา เอาขานาง อันไหนแม่ที่บ่เอาดอกมันก็สิเอาแต่อันขามันเมือเนาะจ้ะ ขามันยังได้แข็งปักเลย โอเค โอเค ได้อยู่ เฮ้ย มาสิเอาหมวกมันออก คือเอาไปมันก็หนัก บางเทื่อมันก็บ่แซ่บ หมวกออก แต่ขามันกินได้ โอเค พี่น้อง แม่นหรือว่าอันบ่แม่น แม่นอยู่ ถ้านางเปียกแฮงเลย สองดอก สามดอกนำกัน มันจะเบบี้กันเลย ตัดกันจ้ะ อัน ฝนตกเมื่อวาน เป็นรา เป็นรานะคะ แต่ว่าเป็นราแต่ไม่มีหนอนเลยค่ะ แม่มาสิเอาแนวปัดมาแปรงมา แดดมาแล้ว เห็ดเริ่มสิออกหรือว่าจั่งใดแม่ก็บ่สามารถสิบอกได้ เอาดอกน้อยๆ ไว้ให้นาง โอเค เบิ่งดอกนี้จ้ะ อีแม่บ่รู้ว่าสิได้บ่นะ แต่ว่า โอ้ย ได้อยู่จ้ะ เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นไปตัดขาใหม่ ขามันนิ่ม หาตั้งกล้องก็ได้ เบิ่งดอกนี่จ้ะ อย่างงามเลยชะ อุ้ย ดอกตะกี้แม่มันตัดขาให้เบิ่ง นางขึ้นนำมอด ลมแฮงพี่น้องจ๋า แต่ว่าเริ่มอุ่นขึ้นอยู่ โอเค ดอกตะกี้ยังสิเก็บได้ ตัดขากะ มันหันตั้งบ่ได้ มันเป็นรา อัน บ่มีหนอนดอก แต่ว่าหันเป็นราจ้ะ คุณเจ้าที่ออกมาก่อน โอเคจ้ะ ได้อยู่ จ้ะ มันขึ้นอยู่ในอัน มีดอกหนึ่งโดนแทะ มันจะว่าขึ้นในป่าบลูเบอร์รี่แหม งามอยู่เด้ นี่ดอกหนึ่ง สี่ดอก ขึ้นนำกัน นี่แม่ไปหาหม่องตัดขากันจ้ะ โอเค หาหม่องตัดขาก่อนนะคะ นี่จ้ะ ป่าสนเนาะ สภาพป่าสนก็สิเป็นอย่างนี้ เข้ามาข้างใน แล้วอีแม่ก็แล้วสองดอก แบบว่าที่ว่าป่าสน ป่าสนน่ะนะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ โอเค ปิดไว้กัน กำลังสิขึ้นแหม แต่น้อยๆ อยู่นี่ แค่เดี๋ยวสิตัดขากับสิพ้อตะกี้ ดอกนี้จ้ะ กำลังสิขึ้น ขาวขาว ขาวขาว แต่อยู่ใต้ โอ้ย แม่สิได้บ่เนี่ย อุ๊บ ขาวมาก แต่ว่ากระเด็นเลย โอเค ขาหาย อยู่ใต้ไม้จ้ะ ลมแฮงพี่น้อง มึงสองดอกนี่ อุ้ย งามอยู่ งามอยู่ สองดอกค่ะ ได้อยู่ อีแม่คิดว่ามันสิบ่มี โอปะล่ะ เห็ดแฝดค่ะ เห็ดแฝด ก็เป็นรา ลมแฮงค่ะเนาะ เป็นรา สิตัดออกเลย ได้อยู่ งามอยู่ค่ะ โอเค ปิดหูไว้ให้นางกัน นางมาลักออกอยู่ข้างโต เพิ่งจะงามงาม ก็อีแม่บ่เห็น <laughs> อยู่ข้างกันโพนข้างหลังอันนี้ กำลังโพน แต่มันเป็นราหลายหลาย ได้อยู่ โอเค งามอยู่จ้า ปิดหูไว้ให้นางก่อนนะคะ โอเคค่ะ จ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกนี้งามพี่น้อง เบิ่งความขาของนาง ว้า ติโทติถัง ขาแบบ อื้อหือ ได้เลยค่ะ ขาแน่นตึกเลย ได้จ้า ได้เบิ่ง โอเค มันหมุนขึ้นในป่าอันบลูเบอร์รี่นะวะ <laughs> แต่ว่าโดนแทะไปแล้วนะคะ เออ เนี่ยปิดหูไว้ เดี๋ยวสิตัดขาพร้อมกัน ในดอกหนึ่ง โอ้ย โอเค เอาสิเอาออกมาตัดขาข้างนอกจ้าเบิ่ง โอเค ตัดขาข้างนอกนำกัน นี่ดอกหนึ่งจ้าเบิ่ง ตะมุที่มีอีหมา เนี่ย กำลังพอดีพอดี นี่อีกบ่เนี่ย เอาพุ่นนะดอกหนึ่ง มันเฒ่าแล้ว โอ้ พุ่นจ้าข้างบน ไปเอาดอกนี้กัน มันเฒ่าแล้วคิดว่า เฮ้ย กำลังสิขึ้น โอ้ปะละ ลมแฮงแฮง แม่เบิ่งดอกนี่กันได้บ่ ว่าสิว่าเฒ่า ว่าจัง โอ้ มันโดนขา ขาหายไปแล้วพี่น้อง เออ นั่งไว้ซะ ไปซ้ำนี่อะ โอเค แม่ พาบลูเบอร์รี่มาแล้ว กำลังสิขึ้น แต่ก็โดนแทะไปเหมือนกันนะคะ พร้อมกัน จ้า แล้วมันแตก เพิ่นมีคนฝรั่งย่างกับหมา แม่ย่านหมา <laughs> โอเค ไปตัดขาจ้า เบิ่ง มันก็ได้อยู่เด้ โอเค มันได้อยู่เบิ่ง โอ้ย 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 เดี๋ยวสิไปหาหม่องตัดขา น้องจ้า อีแม่สิเก็บอย่างเดียวเด้อจ้าเด้อ เพราะลมมันแฮงโพด สิมีคนตัดขาให้กะ อ้าย เพราะว่าเรื่องของเรื่องมันลม ตัดขาแล้วมันกะช้า อีแม่สิไปตัดอยู่เฮือน อ้าย งามอยู่เด้อพี่น้อง อัน โอ้ บ่ทันตัดขา แม่สิเก็บ เก็บ เก็บอย่างเดียวเด้อค่ะ มันงาม โซ่ อันนี้ดอกหนึ่ง แม่สิเก็บให้เบิ่งอย่างเดียวจากคลิปนี้ โอเค จ้า ดอกหนึ่ง โอเคอยู่พี่น้อง มันอยู่ในหมอดเนาะ โอเค จ้า ดอกหนึ่ง อยู่ในหญ้ามอดแหม ขามันได้งามเบิ่ง น่ะ มีดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่รู้ว่าได้บ่ อุ้ย ขา ความขาของนางเบิ่ง โอ้ย ไปหาหม่องตัดขา พี่น้อง ลมแฮงแฮง เบิ่ง อีแม่สิตัดสามสี่ดอกที่ได้นำกันตะกี้ สิมีคลิปตัดขามั่งบ่ตัดขามั่งนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือลม <laughs> เก็บแบบฟ้าวๆ เห็ดออกหลายอยู่เด้ แต่ว่าเก็บแบบฟ้าวๆ นะจ๊ะนะ เบิ่ง ขางามอยู่จ้ะ เห็นบ่ เรื่องของเรื่องมันลมแฮง แม่ก็ย้านนำในป่า ย้านต้นไม้หักนะ หั้นอันไหนอยู่นอกๆ กะสิอันเก็บให้เบิ่ง ตัดให้เบิ่ง พี่น้อง กำลังสิขึ้น ตะมุติมิแม่ แม่ก็สิเอาคือเก่า แล้วสิไปตัดขาอีกเทื่อหนึ่ง โอเค นี่จ้ะ ดอกนี้ก็งาม แต่มันตั้งขากล้องยากยากพี่น้องจ้า นี่สิไปตัดขาพร้อมกันเด้อ เบิ่งสองดอก ขางามเด้ แต่ว่าฝรั่งเพิ่นก็สิเลือกเอา เพิ่นเห็นว่าดอกมันบ่งาม ก็เลยข้ามเบิ่งส่ง โอเค ที่แม่เอามาตัดขา โอเค สิมีสลับกันเด้อค่ะ ตัดขามั่ง บ่ตัดขามั่ง เพราะว่าอันนั้นจะใหญ่ๆ ว่ามันลม <laughs> ลมแฮงจ้า เบิ่ง สงสัยเมื่อวานมีคนมาหรือเพิ่นปล่อยไว้ให้คนอื่นเอานำ เบิ่งดอกเห็ดกำลังสิเป็นตะมุตะมิพี่น้อง เบิ่งตาฮักแฮง เบิ่ง เนี่ย อันหนอน หนอนแท้นะ โอ้แม่นหนอน หอย หอยค่ะ หอย เบิ่ง กำลังสิเป็นตาฮักจ้า ดอกงามอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งขานาง อีแม่สิกลับแล้วจ้ะ เบิ่ง จักเป็นหยังนี่ เต็มกะต่าเลยจ้า โอเคจ้า สวัสดีจ้า